สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมช่วงนี้ผมก็งานยุ่งกันอยู่ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู หอยขมนะครับหอยขมทรายนะครับผมนะครับหอยขมทรายก็นี้ จะมาจากแม่น้ำนะครับซึ่งก็จะต่างจาก หอยขมที่เราเห็นในตามสระนะครับผม ครับซึ่งตัวเขาจะมีลักษณะ เปลือกสีขาวๆออกนวลๆหน่อยนะครับ นี่นะครับผมนะครับถ้าเอามาเลี้ยงนี่ก็ เลี้ยงค่อนข้างยากนะครับผมนะครับเพราะว่าเขาจะกิน ดินหน้าเลนนะครับหรือว่าเลนที่เป็นดินทรายนะครับนี่เขาเรียกว่าจะเป็นหอยขมทรายก็จะเจอ ตามแม่น้ำนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมถ้ามาเพาะเลี้ยงก็ โอกาสรอดก็ยากนะครับผมจะไม่เหมือนหอยขมที่ เราเจอในตามสระนะครับ นะครับถ้าเป็นในตามสระเนี่ยตัวลักษณะก็จะมนๆหน่อยครับจะไม่มีเหลี่ยมลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับถ้าเป็นหอยขมทรายก็จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยม เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็เปลือกเขาจะออกสีขาวหน่อยนะครับถ้าเป็นหอยขมสระเราเนี่ยก็จะ เปลือกสีออกดำๆลักษณะอย่างนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ตัวจะมนนะครับ ก็พามาฝากกันดูถ้าท่านจะเลี้ยงก็แนะนำเลี้ยงเป็นหอยขม ในสระเรานะครับผมครับถึงจะมีโอกาสรอดนะครับก็ สามารถให้ แหนแดงนะครับหรือว่าอาหารเม็ดก็ได้นะครับถ้าเป็นหอยขมนะครับเราจะปล่อย ในสระเราก็ได้นะครับ นี่นะครับวันนี้ก็จะพามาดู หอยขมเป็นหอยขมทรายนะครับ นะครับผมก็เอามาพร้อมกับ หอย อย่างนี้นะครับหอยกาบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเจอในแม่น้ำถ้าเรามาเลี้ยงในสระก็ มีโอกาสรอดครับแต่ว่าเขาจะไม่โตนะครับเหมือนเหมือนที่อยู่ในแม่น้ำหรือว่าอยู่ ตามคลองที่เป็นเลนเป็นทรายนะครับนี่นะครับ ครับอย่างนี้ก็กินอร่อยนะครับก็จะให้ดูนะครับเนี่ยก็คือข้อแตกต่างกันอันนี้จะเป็นหอยขมที่ ที่เราเจอตามสระเรานะครับจะมีลักษณะตัวสีดำนะครับ นี่ครับถ้าเทียบกันนะครับเปลือกแอกก็จะต่างตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะต่างกันตรงสีนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็ บรรยากาศวันหยุดนะครับไม่ได้ไปไหนครับผมช่วงนี้ผมก็ยุ่งอยู่นะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตเผื่อท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงก็แนะนำนะครับ ถ้าเป็นได้หอยขมทรายมาก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเป็นหอยขม ในบ่อ หรือว่าตามนาเราก็สามารถนำมาเพาะเลี้ยงได้นะครับ ครับผมก็มาอัปเดตครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับผม นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ พามาดูหอยขมนะครับผม หอยขมทรายครับขอบคุณมากครับ